ปั้นดินน้ำมันนะคะ มือฉมังของเรานะคะ ชื่อว่าน้องเฟรมนะคะ น้องเฟรมกำลังจะปั้นอะไรคะไหนให้คุณครูดูหน่อยค่ะ มันคืออะไรคะ
กิ้งก่า
กิ้งก่ามันมีอะไรบ้างตอนนี้กำลังปั้นอะไรมันคะ
กิ้งก่า
ส่วนไหนมันคะปั้นอะไรโอ้มีแขนมีขาหรือยัง มีอะไรบ้างเล่าให้ครูฟังหน่อยสิ โอ้โหมีกี่ขาไหนขยับมาดูสิ โอ้โห โอ้โหสวยมากเลยค่ะโอ้โหมีขากี่ขานับขาให้ครูดูหน่อย โอ้โห มันชื่ออะไรคะ
ชื่อกิ้งก่า
ชื่อกิ้งก่านะคะโอ้ยเฟรมปั้นด้วยมือของเฟรมเองนะคะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้าน
หัวหน้ามันอยู่ในต้นสา
โอ้ค่ะค่ะพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะนี่ฝึกมือกับตาให้สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆมีความสุขกับการปั้นสนุกไหมคะมีความสุขไหม มีความสุขไหมได้ปั้น
มีสาวฉุก
มีความสุข ชื่ออะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
ชื่อกิ้งก่า
ชื่อกิ้งก่าสีอะไรคะ มันสีอะไรคะ
ชมพู
สีชมพูมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะสีชมพูอ่ะ
บัว
โอ้ตัวผู้เหรอคะไหนโชว์อีกรอบหนึ่งค่ะไหนโชว์หน้ากิ้งก่าหน่อยค่ะ โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ